สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระคัมภีร์กันเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองที่ไม่ได้ผลนะครับหรือไร้สาระนั่นเองนะครับ เรารู้ว่าในอดีต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็มีพวก ระบอบ เผด็จการเนี่ยนะครับเกิดขึ้น แล้วก็ความจริงมันมีมาก่อนหน้านั้นหลายยุคหลายสมัยแล้วครับแต่เราจะเห็นว่าพวกในสงครามโลกครั้ง ที่สองเนี่ยนะครับ มุสโสลินีก็ดีอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยนะครับก็ปกครองประเทศด้วยพิธีการเผด็จการนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยนะครับนะฮะ ก็คือคนถึง50ล้านคนในยุโรปครับต้องเสียชีวิตเนื่องจากระบบความคิดแบบฟาสซิสต์ ประเภทความคิดที่ไม่ถูกต้องแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าระบบการปกครองแบบนี้ล้มเหลวครับ และวันนี้เราจะศึกษากันในพระคัมภีร์สุภาษิตนะครับบทที่22ข้อที่8ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการปกครองที่รับผลน่าเศร้านะครับจากสุภาษิตบท22ข้อ8เรามาอ่านด้วยกันนะครับจากไทยคิงเจมส์แล้วก็แคทอลิกนะครับ บุคคลผู้หว่านความชั่วช้าจะเกี่ยวความหายนะและไม้เรียวแห่งความโกรธของเขาจะล้มเหลว อีกอันหนึ่งนะครับผู้หว่านความอยุติธรรมจะเก็บเกี่ยวหายนะความโกรธของเขาจะเป็นเหมือนไม้ตะบองที่ไร้ประโยชน์ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้เราเห็นภาพของการหว่านเมล็ดพืชลงไป แน่นอนครับว่าการหว่านมะเขือเทศลงในแปลง 1 2 3 เดือนมันก็จะออกผลออกมาแต่ไม่ใช่ส้มแน่นอนถ้ามันออกด้วยส้มมันไม่ใช่เป็นความคิดถูกต้อง นะครับเรารู้ว่าข้อความหลายครั้งเนี่ยนะครับโฆษณาชวนเชื่อของวิธีการปกครองแบบเผด็จการแบบนั้นเป็นการปกครองที่ค่อนข้างจะมีอำนาจ บทเบ็ดเสร็จในตัวเองและ จะนึกจะทำอะไรก็ทำ มันส่งผลให้รับผลที่แย่ครับไม่ใช่ผลที่ดีแน่นอนการปกครองมีหลักแนวคิดแบบเดียวกันแล้วครับถ้าแน่วแน่ในการทำตามแบบนี้มันสุดท้ายมันก็จะรับผลแบบนี้เช่นเดียวกันเอาละครับ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังกล่าวถึงการปกครองที่ไร้สาระหรือว่าไร้ผลประโยชน์ที่ดี2ประการด้วยกันนะครับรับผลที่น่าเศร้า2ประการอันที่1ก็คือการปกครองที่ไร้ความรัก ในพระคัมภีร์ประโยคแรกพระคัมภีร์ใช้คำว่าบุคคลที่หว่านความชั่วช้าเห็นไหมครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าบุคคลที่หว่านความชั่วช้าหรือหว่านความอยุติธรรมคำว่าหว่านความชั่วช้าอยุติธรรมเนี่ยนะครับในภาษาไทยในที่นี้ค่อนข้างกว้างนะผู้หว่านความชั่วช้าหมายถึงทำผิดทำบาปกระทำไม่ยุติธรรมนะครับเช่นโกงทำร้ายหรืออาจจะผิดทางศีลธรรมยังเป็นภาพการปกครองแบบเผด็จการที่ไม่เห็นอกเห็นใจ ประพฤติมิชอบโหดร้ายต่อเพื่อนบ้านนะครับนะเราสังเกตนะครับในสมัยจอมพลสฤษดิ์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าประเทศไทยของเราในเวลานั้นมันมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านการปกครองดังนั้นเองความวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้นเป็นรูปเผด็จการดีๆนี่เองนะครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าในจุดนี้ก็คือว่า เรารู้ว่าคนที่หว่านแบบนี้นะครับไม่ใช่เพียงแต่ทำให้ประเทศถอยหลังนะครับมันจะทำให้เกิดความแตกร้าวด้วยในสุภาษิตบท6ข้อ19นะครับได้พูดถึงคนที่หว่านด้วยความแตกความเป็นคนที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้อง ในคริสตจักรก็เป็นไปได้นะครับการปกครองที่ไร้ความรักนะครับคริสตจักรเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักอยู่แล้วเมื่อไร้ความรักมันก็จะส่งผลให้ความแตกแยกเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยครับและพระคัมภีร์บอกว่าคนที่หว่านแบบนี้จะส่งผลอย่างไรครับตามหัวข้อของเราผลที่น่าเศร้าก็คือจะเกี่ยวหายนะครับตอนนี้ได้บอกว่าคนที่หว่านความชั่วช้าจะเก็บเกี่ยวหายนะนะครับภาษาไทยทั้งสองฉบับก็แปลเหมือนกันนะครับเก็บเกี่ยวหายนะ หมายความว่ายังไงคำว่าเกี่ยวหายนะหมายถึงผลการกระทำของเขานั้นจะย้อนไปสู่ตัวเองล้มเหลว สิ่งที่เขาหว่านลงไปจะกลับมาสู่ตัวเองความทุกข์จะเกิดขึ้นสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นเราก็รู้นะครับอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็ต้องฆ่าตัวตายและมีอีกหลายคนครับที่เพราะเขาจะหนีความผิดของเขานะครับรวมทั้งลูกน้องของพวกเขาด้วยนะครับนะฮะทั้งที่ความจริงคนเหล่านี้เป็นคนเก่งทั้งนั้นเลยนะครับแต่เนื่องจากไปฟังคำโป้ปดของผู้นำเผด็จการเหล่านี้สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือชีวิตที่จบลงอย่างน่าเศร้า นะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ในโฮเซยาบท10ข้อ13ได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายได้ไถความชั่วมาแล้วเจ้าทั้งหลายได้เกี่ยวความผิดบาปเจ้าได้รับประทานผลของการมุสาด้วยเหตุเจ้าวางใจในรถรบของเจ้าและจำนวนพลรบของเจ้า อะไรทำให้พวกผู้นำที่เผด็จการนั้นคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะเขาวางใจในอำนาจของเขา จำนวนพลรบจำนวนรถรบ ทำให้เขาสามารถจะเก็บเกี่ยวทำในสิ่งที่ชั่วเพราะเขาวางใจในเนื้อหนังของเขา วันนี้เนี่ยนะครับคนที่ วางใจในอำนาจของตัวเองนะครับ ก็มักจะใช้อำนาจเหล่านี้นะครับกดขี่คนอื่น นะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการกดขี่นั้นมีหลายรูปแบบนะครับนะฮะการกดขี่หลายรูปแบบบางทีเป็นการพฤติกรรมล้างสมองค่อยๆล้างค่อยๆล้างก็มีเหมือนกันทำให้คนยินดีคล้อยตาม เป็นไปได้ยังไงครับคนเยอรมันที่ติดตามฮิตเลอร์แล้วก็ยอมทำตามผู้นำนะครับแล้วเคารพผู้นำเป็นผู้นำสูงสุดนะเวลานั้นนะครับโอ้โหใครแตะต้องฮิตเลอร์ไม่ได้เลยซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ใช่เป็นนายพลนะครับเขามาจากพลทหารเนี่ยเองนะนายสิบเท่านั้นเองครับ แต่ว่าชีวิตของเขานั้นมิดเป็นคนที่มีทักษะในการพูดพอเขามีอำนาจทางการเมืองเยอะขึ้นสิ่งที่เขาทำลงไปก็คือความน่ากลัว นะครับวันนี้เหมือนกันครับหลายคนวางใจในผลลบของเขา และผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับความหายนะที่เกิดขึ้นกับเยอรมันในเวลานั้น ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะเยอรมันนะครับเราก็มองกลับไปที่ญี่ปุ่นคงจำได้ใช่ไหมครับในสงครามโลกที่2ญี่ปุ่นก็วางใจในแสนยานุภาพของตัวเองและมันจบยังไงครับโดนระเบิดไป2ลูกที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ นะครับและเขาบอกว่าถ้ายังไม่ยอมอีกนะครับจะลงโตเกียวนะฮะแต่ว่าดีที่ญี่ปุ่นยอมซะก่อนนะครับเพราะจากคำที่การที่ทำจริงของอเมริกันเวลานั้นเนี่ยนะครับส่งลงไป2ลูกนะครับก็ ทำให้ญี่ปุ่นได้ยอม นะฮะวันนี้เรามาดูด้วยกันว่าการปกครองที่ไร้ความรักนั้นนะครับมันส่งผลยังไง ผมนึกภาพไม่ออกครับว่าตอนที่ญี่ปุ่นและก็เยอรมันไปควบคุมทุกประเทศในยุโรปก็ดีแล้วก็ในเอเชียก็ดีเนี่ยนะครับเอเชียอาคเนย์เนี่ยถามว่าเขาคิดอะไรของเขา เขาจะปกครองคนทั้งโลกได้ยังไง ผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรของเขานะครับแต่เขาคงจะใช้อำนาจเผด็จการนะลงไปควบคุมทุกประเทศแล้วใครจะยอมแล้วครับมันไม่มีทางหรอกครับและผลมันก็เกิดขึ้นว่าการสิ่งที่เขาทำนั้นมันได้รับผลน่าเศร้าสำหรับตัวเองครับ เรามาดูด้วยกัน การปกครองของกษัตริย์อาหับ กษัตริย์อาหับเป็นอย่างไรถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะครับกษัตริย์อาหับแทนที่จะนับถือพระเจ้ากษัตริย์อาหับสร้างแท่นบูชาพระบาอัลในพระนิเวศพระบาอัลนะที่สร้างไว้ในสมาเรียอาหับสร้างอาเชลาซึ่งเป็นรูปปั้น ของพระต่างด้าวนะครับแล้วก็อาหับก็ทำในสิ่งที่พระเยโฮวาทรงพระพิโรธนะเริ่มต้นจากตัวเองนะครับพอเริ่มต้นจากตัวเองก็เริ่มต้นระบาดไปยังอย่างอื่นครับ ใส่ร้ายปักปรำผู้คนนะอยากจะได้สวนองุ่นของนาโบธก็ตั้งนาโบธไว้แล้วบอกว่านาโบธเนี่ยเป็นคนที่แช่งพระเจ้าแล้วก็แช่งพระราชาคนก็เอาหินขว้างนาโบธตายแล้วก็เอาที่ดินของนาโบธมาเป็นของตัวเอง พระคัมภีร์ได้อธิบายบอกว่าความชั่วร้ายของกษัตริย์อาหับนั้น นะฮะ เลือดของผู้ที่บริสุทธิ์มันไหลลงจากแผ่นดิน ตะวันออกไปยังตะวันตกเลยนะครับของกำแพงเมืองเยรูซาเล็มมันเยอะมากถึงขนาดในเยรูซาเล็มไม่มีความสงบสุขในแผ่นดินของเขาเลยนั้นเนื่องจากว่ากษัตริย์อาหับนั้นปกครองโดย ความชั่วร้ายนั่นเองนะครับนะก็คุณพระเจ้าที่วันนี้เราเองต้องเข้าใจนะครับการปกครองที่ไร้ความรักมันก็ส่งผลกับตัวเองครับ กษัตริย์อาหับหรือโยรัมนะครับ ก็เกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับและก็ร่วมมือกับอาซายาไปรบนะฮะแต่ปรากฏว่านะฮะเมื่อเยฮูที่เป็นกบฏนะครับก็เข้ามาแล้วก็ยิงนะฮะ นะโยรัมเนี่ยครับก็คือกษัตริย์ อาหับเนี่ยนะครับเข้าไประหว่าง พระอังสะของพระองค์เนี่ยนะครับหรือปอดของพระองค์เนี่ยนะครับ แล้วก็เราเห็นว่าลูกธนูก็ทะลุพระหทัยและล้มลงในรถรบของพระองค์และพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเยฮูตรัสกับ บิดคาในทหารคนสนิทของพระองค์ว่าจงยกศพของเขาโยนทิ้งไปที่แผ่นดินดินแปลงของนาโบธชาวอิสราเอลจำไว้เถอะว่าเมื่อฉันและ ท่านขี่ม้าเคียง มาตามอาหับบิดาของเขาพระเจ้าทรงกล่าวโทษแบบนั้นแล้วนะครับเขาก็ล้างรถรบที่สะสมาเรียสุนัขก็เลียโลหิตของพระองค์นะฮะพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่าสิ่งที่อาหับทำลงไปอาหับต้องรับผิดชอบกับผลที่เกิดขึ้นครับนะฮะกษัตริย์อาหับทำสิ่งที่ชั่วร้ายและสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับกษัตริย์อาหับเช่นเดียวกันขอบคุณพระเจ้าครับนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอก นะครับ แต่ขณะเดียวกัน บางครั้งบางคนชอบตีความว่าที่คนคนหนึ่งทำผิดทำบาปแล้ว ได้รับผลไม่ดีเพราะว่าเขาเองนั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโยบบทที่4ข้อ8บอกว่า ตามที่ข้าได้เห็นบรรดาผู้ไถความบาปผิดหวานความลำบากก็ได้เกี่ยวอย่างนั้นจริงๆคำพูดนี้มันก็ถูกนะครับเพียงแต่บางครั้งเนี่ยนะครับมุมมองของเอลีฟาสเพื่อนของโยบเนี่ยนะครับพยายามอธิบายของโยบตามหลักของกฎแห่งกรรมที่ว่าเนี่ยนะครับว่าใครทำผิดไถความผิดจะต้องเก็บเกี่ยวความทุกข์ใจนะครับยอมรับผลที่เกิดขึ้นจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ในมุมมองนี้เราเห็นว่าสำหรับโยบไม่ได้ทำสิ่งชั่ว ดังนั้นเองในตามหลักทั่วไปแน่นอนครับหวานอะไรลงจะเก็บเกี่ยวอย่างนั้นดังที่พระคัมภีร์บอกแต่ในบางครั้งเนี่ยนะครับมันมีข้อยกเว้นโยบไม่ได้ทำผิดแต่โยบต้องรับผลที่ดูเหมือนคนอื่นมองมาแล้วหมายถึงเหมือนกับโยบเนี่ยทำผิดคำบาปแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ นะฮะในจุดนี้เราได้ข้อคิดในเรื่องของการปกครองเหมือนกันเมื่อเราได้ยินเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้ยินมาถูกต้องไหม นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใครสักคนหนึ่งเราต้องรู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงอย่ามีมุมมองด้านเดียวนะครับที่เราได้รับจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ แน่นอนครับตอนสมัยเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยนะครับบ้านใครเนี่ยเปิดทีวีช่องไหนก็จะเปิดช่องนั้นนะครับนะฮะ บางคนก็เปิด ของเสื้อแดงบางคนก็เปิดเสื้อเหลืองนะครับใครเปิดช่องไหนก็จะเปิดช่องนั้นแหละครับนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับแต่เรามีมุมมองด้านเดียวไม่ได้คนเราย่อมมีส่วนดีและคนเราย่อมมีส่วนไม่ดีและส่วนไม่ดีเราก็ว่าตามส่วนไม่ดีนั้นไปนะครับแต่ยังไงก็ตามเราเองในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันครับพระคัมภีร์1เปโตรจึงสอนเรานะครับนะฮะพระคัมภีร์1เปโตรนะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดนิดหนึ่ง ในพระคัมภีร์1เปโตร นะครับบทที่5นะครับใน1เปโตร ภาษา นะครับนะฮะได้บอกว่าการที่จะปกครองเนี่ยนะครับต้องไม่ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงคนอื่นนะครับในฉบับ 1971เนี่ยนะครับบอกว่าไม่ใช่เหมือนเจ้านายที่ข่มขี่คนใต้อำนาจแต่ต้องเป็นแบบอย่าง นะฮะขอบคุณพระเจ้าครับไม่ใช่ใช้อำนาจแต่ต้องสำแดงความรักลงไปจำไว้นะครับ1เปโตรบทที่5ข้อที่3บอกเราชัดเจนว่าแทนที่เราจะปกครองด้วยการใช้โดยการไร้ความรักเราต้องใช้ความรักลงไปครับเพราะว่านั่นคือหลักการของพระเยซูคริสต์เวลาที่พระองค์ทรงปกครองพระองค์ก็ทรงปกครองคริสตจักรด้วยความรัก ขอพระเจ้าให้เราเองนะครับได้ใส่ใจใช้ความรักในการดูแลคนอย่าใช้อำนาจดูแลคนอื่นครับแต่ใช้ความรักพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างยังไงครับในจุดนี้ในพระคัมภีร์แมทธิวบทที่20ในข้อที่27นะครับพระเยซูบอกว่าถ้าผู้ใดใคร่เป็นเอกเป็นต้นผู้นั้นต้องเป็นทาสสมัครของพวกท่านอย่างที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติและประทานชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่แด่คนจำนวนมากพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงปกครองคริสตจักรด้วยความรักและพระองค์ต้องการให้เราเองนั้นใส่ใจในจุดนี้ความจริงมีพระคัมภีร์มากมายหลายข้อนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ในกิจการ ก็เหมือนกันครับพระคัมภีร์ได้สอนกับเราบอกว่าบทที่20ข้อ28นะครับบอกว่าท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีจงรักษาฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงตั้งท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแลเพื่อจะปกครองคริสตจักรของผู้เป็นเจ้าที่ทรงได้มาด้วยโลหิตของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าปกครองคริสตจักรด้วยความรักของพระองค์ด้วยการสละพระองค์เองและพระองค์ได้มอบหมายให้เราดูแลฝูงแกะด้วยความรักแบบเดียวกับที่พระองค์ทรงรักเช่นเดียวกันนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังเรียกร้องจากเรานะครับไม่ใช่ เรามองแล้วชอบตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือถามตัวเองครับว่าเราปกครองแบบไหนคริสตจักรที่ไม่ได้ใช้ความรักในการปกครองใช้แต่เหมือนกับสโมสรครับมีกฎมีระเบียบเข้ามานะครับมีแต่กฎมีระเบียบรับรองได้ครับมันจะจบอย่างน่าเศร้าคริสตจักรจะแตกแยกคริสตจักรจะวุ่นวายเพราะเราใช้ระเบียบแทนที่เราจะใช้ความรักของพระเจ้าเข้าไปนะครับ เน้นในเรื่องที่ไม่ควรเน้นพระคัมภีร์ไม่เน้นไปเน้นวิธีการและ จะจบแบบน่าเศร้าจริงๆครับเพราะในพระคัมภีร์เราก็เห็นว่าไม่ได้มีบางเรื่องบางอย่างเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ใช้ความรักเข้าไปเพราะความรักเนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างถึงซึ่งความสมบูรณ์นะครับเอาละนั่นคือประการที่1ครับประการที่2ปกครองโดยการลงโทษในพระคัมภีร์ส่วนที่2ของพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าและไม้เรียวแห่งความโกรธของเขา นะครับจะล้มเหลวนะพระแคทอลิกบอกว่าความโกรธของเขาจะเหมือน ไม้ตะบองที่ไร้ประโยชน์นั่นเองหมายความว่ายังไงครับเขาปกครองด้วยการลงโทษโดยการใช้ไม้เรียวโดยใช้อารมณ์นะครับโดยใช้อำนาจกดขี่นะครับคนชั่วคิดว่าไม้เรียวแห่งความโกรธของเขาจะทำให้คนอื่นก้มลงและเชื่อฟังเขานะครับใช้อำนาจของตัวเองนะครับไม่ใช้ความรักเท่านั้นนะครับยังใช้อำนาจปกครองคนอื่นให้คนอื่นมีความกลัวและเชื่อว่าความกลัวจะนำผลลัพธ์ที่ดีมา เราคิดว่าความกลัวจะทำให้คนติดตามเราเหรอครับ ไม่ละครับความกลัวไม่ได้ช่วยให้คนติดตามเราความรักต่างหากครับที่จะทำให้คนนั้นยอมจำนนต่อเราอย่างแท้จริงความกลัวอาจจะทำได้ชั่วคราวครับแต่สุดท้ายมันก็จะส่งผลให้มีบางคนมาจัดการกับคนที่ทำให้เรากลัวไปซะนะครับเพราะว่าเขาก็มีอำนาจจะทำได้ แต่บางส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับก็ทำได้หมดแล้วนะครับเหลือจะเกาหลีใต้อย่างเกาหลีเหนืออย่างเดียวนะครับที่ประเทศอื่นก็ทำได้หมดแล้วนะครับอิหร่านด้วยอีกสักประเทศหนึ่งนะครับเอาเข้าไป เนี่ยก็ตามสิ่งที่เราเห็นในจุดนี้ก็คือว่าการปกครองคนด้วยความลงโทษการลงโทษเนี่ยนะครับหรือใช้ความพิโรธความโกรธลงไปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลลัพธ์กับเขายังไงครับพระคัมภีร์บอกว่าความโกรธของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นตะบองที่ไร้ประโยชน์ไอ้ไม้เรียวของเขาจะเป็นความล้มเหลว นะฮะ การจะใช้แต่อำนาจ ปกครองและใช้อารมณ์เข้าไปนะครับนะฮะ ตอนนี้ในข่าวเกี่ยวกับโลกเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าระหว่างทรัมป์กับอีลอน มัสก์เนี่ยก็เถียงกันนะครับทรัมป์ก็บอกว่าจะไล่อีลอน มัสก์ออกนอกประเทศไปอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรครับนี่อารมณ์ทั้งสิ้นเลยครับและการปกครองคนด้วยอารมณ์เนี่ยนะครับรับรองได้นะครับว่ามันไปไม่รอดและจะทำให้ตัวเองน่าเศร้าไอ้ที่มันน่าเศร้ากว่านั้นก็คือว่ามันจะส่งผลกับคนในประเทศของเขาซึ่งมันน่าสงสารทีเดียวครับเรามาดูตรงนี้ด้วยกันตัวอย่างเรโหโบอัม เราเคยใช้ตัวอย่างนี้ประกอบกับหลายคนครับเพราะมันเป็นตัวอย่างที่เลวได้ใจจริงๆนะครับใน1พงศษัตริย์บทที่12ข้อ13 14นะครับ มีคนมาขอร้องเรโหโบอัมบอกว่าขอ ให้ลดภาษีหน่อย นะครับเยโรโบอัมก็มาเป็นตัวแทนของอิสราเอลส่วนใหญ่บอกว่าภาษีตอนนี้หนักมากเหลือเกินประชาชนรับไม่ไหว พระองค์ก็ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าโอ้ให้ฟังประชาชน และพระองค์ก็ยังไปปรึกษากับพวกวัยรุ่นด้วยกันนะครับ ที่เป็นคนหนุ่ม แต่คนหนุ่มบอกว่าจัดการให้หนักๆเลยนะครับเอาให้มันหนักกว่าเดิมใช้อำนาจลงไปควบคุม และเรโหโบอัมก็ตอบประชาชนนะครับบอกว่า3วันมาฟังและเมื่อประชาชนมาฟัง เรโหโบอัมก็ตรัสว่า พระราชาตรัสตอบประชาชนอย่างดุดันทรงทอดทิ้งคำปรึกษาซึ่งผู้เฒ่าได้ถวายเสียและตรัสกับเขาทั้งหลายตามคำปรึกษาของพวกคนหนุ่มว่าพระราชบิดาของเราทำแอกของท่านทั้งหลายให้หนักแต่เราจะเพิ่มให้แก่แอกของท่านทั้งหลายอีกพระราชบิดาของเราตีศรท่านด้วยไม้เรียวแต่เราจะตีศรท่านด้วยแส้แมงป่องซึ่งหมายถึงอะไรครับ บิดาเราเก็บภาษีแค่นี้เราจะเก็บมากกว่า จะลงโทษแค่นี้จะลงโทษให้มากกว่า แล้วอะไรครับเลโฮโบอัมใช้คนไป เพื่อจะไปเอาเงินจากคนไปเกณฑ์แรงงานแต่ว่าโดนเขาเอาหินขว้างตาย เลโฮโบอัมรีบหนีกลับมาเยรูซาเล็มและอิสราเอล10 เผ่าเหนือก็กบฏต่อ2เผ่าข้างล่างของเรโฮโบอัม เป็นยังไงครับพระคัมภีร์จึงใช้คำว่าไม้เท้าไม่ใช่ไม้เท้าไม้เรียวนะครับของความโกรธมันเป็นความล้มเหลวความโกรธของเขาเหมือนตะบองที่ไร้ประโยชน์คุณมีตะบองอะไรล่ะครับตะบองนั้นตีใครก็ไม่ได้เพราะว่ามันมาจากอารมณ์ของเขาเอง เอาละครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อหว่านอย่างนี้ย่อมได้ความอนิจจังเพราะอะไร นะครับเพราะอะไรคำว่าไร้สาระหรือว่าไร้ประโยชน์ในที่นี้มาจากภาษาเดิมว่าอาเวนอาเวนหมายถึงความว่างเปล่า สุดท้ายสิ่งที่เราใช้ลงไปการใช้อำนาจไปควบคุมคนอื่นแทนที่จะใช้ความรักลงไปมันก็จะว่างเปล่าครับยังหมายถึงความโศกเศร้าปัญหาความชั่วร้ายนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าปล้นคนยากจนเพราะเขาเป็นคนยากจนหรือบีบบังคับคนทุกข์ใจที่ประตูเมืองเพราะว่าพระเจ้าจะทรงว่าความแทนเขาและจะริบชีวิตของผู้ที่ริบเขาพระเจ้าสัตย์ซื่อครับพระองค์ทรงมีแผนการของพระองค์ในเวลาของพระองค์พระองค์จะทรงจัดการคนเหล่านั้นแน่นอนครับตอนนี้มาดูด้วยกันต่อไป ใน ลูกาบท13ข้อ31 32บางคนก็ใช้อำนาจเหมือนกับกษัตริย์เฮโรดนะครับในตอนที่พระองค์ทรงกระทำราชกิจในโลกนี้ เฮโรดก็ไม่ค่อยชอบพระเยซูคริสต์เหมือนกัน นะครับทั้งเฮโรดราชบิดาซึ่งสิ้นพระชนไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็เฮโรดที่เป็นราชบุตรก็ยังมาข่มเหงพระเยซูอีกนะครับและพระคัมภีร์บอกว่าในโมงนั้นมีฟาริสีบางคนทูลพระองค์ว่า ท่านจงไปจากที่นี่เถิดเพราะว่าเฮโรดใคร่จะประหารชีวิตของท่านเสีย พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าจงไปบอกสุนัขจิ้งจอกนั้นว่า ดูเถิดเราจะขับผีออกและรักษาโรคในวันนี้และพรุ่งนี้และวันที่3เราจะทำการให้สำเร็จ แม้มีภัยคุกคามจากเฮโรดที่ชอบใช้อำนาจได้อย่างไม่ถูกต้อง มันก็ไม่สามารถหยุดงานของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ได้และพระองค์บอกว่าพระองค์จะทำให้งานพระองค์สำเร็จในวันที่3ก็คือพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เฮโรดอาจจะมีอำนาจของเขาในการทำนั่นทำนี่ทำโน่นนะครับแม้จะประหารชีวิตของพระเยซูคริสต์แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งพระองค์ได้อาณาจักรที่เขาต้องการทำลายอาณาจักรของพระองค์กับอาณาจักรของพระองค์ยังมั่นคงอยู่ทุกวันนี้ส่วนอาณาจักรเฮโรดนั้นก็จบไปตั้งแต่ไม่กี่ปีที่ตั้งแต่หลังจากที่เขา ครองราชย์ได้ไม่นานอาณาจักรเขาก็จบลงไป นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่จนทุกวันนี้เพราะอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรแห่งความรัก อาณาจักรของโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ปกครองคนด้วยอำนาจของตัวเอง แต่ไม่ได้ใช้ความรักขยายอาณาจักรด้วยสงคราม สุดท้ายมันจะจบลงอย่างน่าเศร้าแต่อาณาจักรของพระเยซูคริสต์พระองค์ขยายด้วยความรักและอาณาจักรของพระองค์ยังมั่นคงจนทุกวันนี้ อีกคนหนึ่งครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องกษัตริย์โยอาช โยอาชนั้นได้รับการดูแล นะครับโดยเยโฮยาดานะครับเยโฮยาดานั้นรักพระเจ้าเป็นปุโรหิตรักพระเจ้านะครับและก็เยโฮยาดานั้นก็ได้ดูแลทุกคนนะครับ และก็เยโฮยาดาก็ได้สอน ให้โยอาชนั้นซึ่งความจริงแล้วเนี่ยโยอาชนั้นมี พระนางอาธาลียานะครับนะฮะที่เป็นพระมารดาเนี่ยนะครับที่ชั่วร้ายนะครับแต่ว่าโยอาชได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากเยโฮยาดาและก็ทำให้ประเทศของเขานั้นนะฮะมีการฟื้นฟูเกิดขึ้น คนเลวีก็ทำให้การถวายในพระวิหารเนี่ยมีมากขึ้นนะครับแล้วจัดระบบในการถวายมีคนที่มาทำงานในพระวิหารมีคนนำเงินมาใช้อย่างถูกต้องในทางของพระเจ้าในพระคัมภีร์ในข้อ14มาอ่านด้วยกันนะครับบอกว่าและเมื่อเขาทำสำเร็จแล้วก็นำเงินที่เหลืออยู่ออกมาหน้าพระพักตร์พระราชาและเยโฮยาดาเอาเงินนั้นทำเครื่องใช้สำหรับพระนิเวศแห่งพระเจ้าสำหรับการปฏิบัติทั้งสำหรับเครื่องเผาบูชาและถ้วยและภาชนะทองคำและเงินและเขาทั้งหลายได้ถวายเครื่องบูชาในพระนิเวศพระเจ้าเสมอตลอดชั่วอายุของเยโฮยาดา ตอนเยโฮยาดาอยู่เป็นที่ปรึกษานะครับพระองค์ก็ทรงกระทำสิ่งที่ดี แต่ไม่น่าเชื่อหลังจากเยโฮยาดาสิ้นชีวิตไปนะครับอะไรเกิดขึ้นข้อ17เป็นต้นไปบอกว่าเยโฮยาดาสิ้นชีวิตแล้วเจ้านายเยโฮยาดาก็มาทูลพระราชาแต่ว่าอะไรเกิดขึ้นครับเขาเริ่มต้นทิ้งนิเวศของพระเจ้า เริ่มไปหันหาลูกเคารพนะครับแถมนะฮะยังทำสิ่งชั่วร้าย นะฮะเมื่อ ลูกของเยโฮยาดาคือเสคาริยาเนี่ยนะครับในข้อ20ได้ยืนขึ้นประกาศบอกว่าพระองค์ทำไม่ถูกต้องเขาก็คิดร้ายครับโดยการขว้างท่านด้วยหิน ตายอยู่หน้าลาน <coughs> พระวิหารของพระเจ้า พระคัมภีร์ในข้อ 22 บันทึกบอกว่า โยอาชพระราชา <coughs> ไม่ได้ระลึกถึงความกรุณาซึ่งเยโฮยาดาบิดาของเศคาริยาได้สำแดงต่อพระองค์แต่ประหารบุตรชั้นเสียและเมื่อกำลังจะตาย เยโฮยาดา เศคาริยาก็พูดว่าขอพระเจ้าทรงทอดพระเนตรและแก้แค้นปลายปีกองทัพซีเรียก็มาครับแล้วก็ต่อสู้โยอาชทั้งที่กองทัพเยอะกว่าแต่ก็พ่ายแพ้นะครับพระคัมภีร์บันทึกอย่างนั้นและเมื่อจากพระองค์ไปพระองค์บาดเจ็บครับข้าราชการของพระองค์ก็ กบฏแล้วก็ฆ่าพระองค์ ฆ่าพระองค์ไม่พอครับ หลังจากฆ่าพระองค์แล้วพระคัมภีร์ยังบันทึกบอกว่า พวกเขายัง ใช้วิธีการไม่ให้พระองค์เข้าไปในสุสานของบรรดากษัตริย์นั่นเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระองค์ชั่วช้านั่นเอง ไม่มีความรักแถมยังใช้อำนาจในทางไม่ชอบแล้วก็ใช้อำนาจของตัวเองปกครองคนอื่น ขนาด ใน พระศพก็ยังไม่ได้เข้าไปในอุโมงค์พระราชา นั่นเพราะว่าประชาชนรังเกียจคนประเภทนี้ต่อให้เคยมีอำนาจขนาดไหนแต่รอให้คนเกลียดชังครับความวุ่นวายก็เกิดขึ้น ดังนั้นเองสิ่งที่ผมพูดในวันนี้2ประการด้วยกันครับว่าคนที่ปกครองเนี่ยนะครับ2ประการที่รับผลน่าเศร้าอันที่หนึ่งก็คือพวกที่ปกครองโดยไร้ความรักอันที่สองก็คือคนที่ใช้อำนาจ และไม่ใช้ความรักนะครับใช้อำนาจของตัวเองปกครองใช้การลงโทษเป็นหลัก ขอพระเจ้าเมตตาเราครับใช้ความรักอย่าใช้เรื่องที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น นะครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าคริสตจักรของพระเจ้า เน้นความรัก เราไม่ได้เน้นระเบียบที่ประหารให้ตาย พระองค์เจ้าข้าหลายครั้งเราใส่ใจกับหลายเรื่องจนลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดคือพระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าพระองค์ทรงสอนให้ข้าหลายรักและดำเนินชีวิตตามความรักอย่างพระองค์โปรดให้ข้าหลายใส่ใจกับพระวจนะของพระเจ้าและใช้ความรักในการทำงานอยู่เสมอ และรู้ว่าการใช้การลงโทษไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าที่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น ขอพระองค์เจ้าโปรดให้ทั้งหลายได้ใช้ความรักของพระองค์ ลงโทษในสิ่งที่ควรจะจำเป็นเท่านั้น <coughs> ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพระพรอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ